ครับณบัดนี้จะได้ ทำการ ไหว้พระสวดมนต์นะครับ คืนวันพระใหญ่นะครับ สาธุสาธุสาธุ พุทธปุคคาบูชาธรรมปุคคาบูชาสังฆปุคคาบูชา ผู้ข้าขอบูชาแด่คุณพระพุทธเจ้าผู้ข้าขอบูชาแด่พระธรรมเจ้าผู้ข้าขอบูชาแด่พระสังฆเจ้า ผู้ข้าขอบูชาแด่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เทพไทเทวาเทพาอารักษ์พระพุ่มยมยักษ์พระพุ่มเจ้าที่ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพเจ้าพระรันตาเจ้าครูบริสงฆ์ทั้งหลาย พระยานาคานาคีนาโคปู่ศรีสุโธปู่สุวรรณหงส์และยาปทุมมายาสริกาและพญานันตนาคราชเจ้าทั้งหลาย ทั้งฤาษีทุกตนองค์พระข้าขอบูชาไว้เหนือหัวเหนือเกล้าสาธุสาธุสาธุ ครับ FC ทุกท่านครับซึ่ง มื้อนี้นะครับเอสจะ ไหว้พระสวดมนต์พร้อมด้วยจุดธูปนะครับจุดธูปไอ้ไข่ ขอโชคขอลาภในงวด วันที่2 พฤษภาคม65นี่เนาะครับเนาะ ขอท้าย3ตัวของรางวัลที่1งวดประจำวันที่2 พฤษภาคม65นี่หรือว่า2ตัว เลขท้าย2ตัว ประจำวันที่2 พฤษภาคม65นี่นะครับ จะจุดธูปไปพร้อมนะครับเนาะที่ทุกท่านครับชมไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าจะสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูปชาจริยคุณังอหังวันทามิ ไตรสรณสิกขาปะทังปูเชมิ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ที่เประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสรทลวิสเมยขะคันทปนาคา ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโรอายัมภทัน ตา อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตโพมัญญุเหติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะยิโกปัจจตังวิทิตโพมัญญุเหติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังยัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโโสภควานังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะยิโกปัจจตังวิทิตภูมิเหติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิถาปุริสภุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุยปาหุยทักขินโยนชริกรณิโยนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธจรณะสัมปุโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนัญญิโกปัจจตังวิทิตโพมนุเอติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิถาปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอานุยปานุโยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติวิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนัญญิโกปัจจตังวิทิตภูมิเหติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิถาปุริสปุคลาอิสะภควโตสาวกสังโฆอานุยปาหุนุโยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตรัง ปุญญเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนัญญิโกปัจจตังวิทิตโพมนุเหติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิยถาปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอนุโยปาหุโยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตรังบุญญ เขตังโลกัสสาติ โทภควาติ อิติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะยิโกปัจจตังวิริตโพเนติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิตาปุริสปุครา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอานุโยปานุโยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังบัญญเขตังโลกัสสติ ครับก็ขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางก่อนนะครับก่อนที่จะ สวด อิติปิโส108แล้วก็พร้อมด้วยมนต์บทอื่นๆนะครับ83นะครับขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ83เลขธูปจุดคืนวันพระ ที่ห้องพระอยู่ที่บ้านของแอดเองนะครับเนาะ83แต่ว่าตัวข้างล่างเป็นขีดบ่เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ เดี๋ยวที่แน่ๆที่เห็นชัดๆก็คือ83นะครับ FC ทุกท่านครับ เห็นไหมครับ จุดที่ธูปอยู่ที่ใต้ลูกแก้วนะครับ83อยู่ในห้องพระเนาะครับเนาะ83หางเดียวนะครับ83นะครับ สำหรับงวดวันที่2พฤษภาคม65นะครับ เห็นกันชัดแล้วนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ขอโชควันพระใหญ่นะครับ2 พ.ค. 65 83 83หางเดียวนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความลาภาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะเพราะว่าจะได้สวด อิติปิโส108แล้วก็พร้อมด้วย สวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆพร้อมด้วยจะนั่ง สมาธินะครับเนาะก็สุดแท้แต่กำลังได้จะ นั่งได้ต่อไปนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนอนหลับฝันดีในคืนวันพระใหญ่นะครับ ราตรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลได้โชคได้ลาภกันไปในงวด2 พ.ค. 65นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับผม